สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยววัดพระประโทนนะครับ อยู่ใกล้ๆกับ องค์พระปฐมเจดีย์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวัดพระประโทน
ดิวทำดีๆลูก
มีอะไรนะครับ วัดพระประโทน ไปเดี๋ยวไปดูกันครับว่า ข้างในมีอะไรกัน ก็เขามี เหมือนเขามีกิจกรรมอะไรสักอย่างอ่ะเขาเดินรอบ โบนั้นคือองค์พระประโทนมั้ยน่ะ
ใช่
เขาเดินรอบ
เจดีย์เก่า
ทำไมเขาเจดีย์เก่าเขาเดินรอบทำไมอ่ะ นั่นน่ะเขาเดินรอบคนใหญ่เลยนะ
เขาก็ขอพรไง
ใช่เหรอ
ใช่
เขาเดินรอบขอเพื่อขอพรเหรอ
ใช่
เขาเดินกันเป็น
รู้สึกว่า ตอนนี้จะเป็นกระแสอยู่แล้วมั้ง
กระแสเหรอนี่เรามาตามกระแสดิ
เดี๋ยวจะตกเพจ
อะไร มาตาม TikTok เหรอใช่เหรอ
อะไรนะอะไรนะเพจอะไรนะหมอผีสาวรี
ลองไปดูดิ บริเวณเป็นบริเวณวัด
ค่ะเขา ปิดไม่ให้ขึ้นเจดีย์แล้วเพราะว่าเจดีย์มันเก่าเขากลัวพัง
ทำไมอ่ะ อ๋อจริงๆขึ้นได้เหรอ
จริงๆขึ้นได้ก่อนหน้านั้นเขาเปิดให้ขึ้นยันนู่นนะยอดข้างบน
บนนั้นขึ้นถึงบนนั้นเลยเหรอ
ใช่
ไม่เคยมา บนนู้นนะขึ้นถึงบนนู้นเลยแต่ว่าตอนนี้เขาปิดใช่ป่ะ
ปิด
ปิดไม่ขึ้นนู่นบนนู้น เขาปิดเพราะว่าเขากลัวเจดีย์พังใช่ไหม มันต้องมีการบูรณะใหม่ก่อน
โตได้นะคะพี่ดูก่อนได้นะคะ
หลวงพ่อโต
ไหว้หลวงพ่อโตใช้สโม
ทำไมคือหลวงพ่อโตอ่ะ หลวงพ่อโตอะไรอ่ะทำไมคือหลวงพ่อโตเขาบอกว่าซื้อส้มโอไหว้หลวงพ่อโต
อ๋อ
ที่นี่คือหลวงพ่อโตเหรอ
ไหว้แล้วจะปัง มีหลวงพ่อโตแล้วก็มีเจดีย์เก่าเนี่ย
นั่นแหละดิแล้วหลวงพ่อโตไหนอ่ะหลวงพ่อโตเดียวกันกับบางพีป่ะล่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวต้องลองเข้าไปดู
นี่ครับนี่ องค์พระประโทนนะครับ มีของกินอะไรขายเขาจะมีของกินขายอย่างนี้ตลอดหรือเปล่าหรือว่า
ไม่เพิ่งมี
เฉพาะเทศกาล
เพิ่งเริ่มมีเมื่อประมาณต้นเดือนนี้เอง
ของที่มาขายนะ
ใช่เพราะอะไรอ่ะเพิ่งจะเป็นกระแสแต่ก่อนมันไม่ค่อยมีคน
ทำไมถึงเป็นกระแส ทำไม
หมอผีสาวรีเขาบอกว่ามาไหว้พระที่นี่จะเฮงจะปังจะปลดหนี้ปลดสินอะไรพวกนี้หนี้สินอะไร
อ๋อ
ลองเข้าไปดูเถอะ
เราไม่มีข้อมูลอะไรเลยเนี่ยมาเนี่ย
ไม่นี่หล่ะ
ภูมีข้อมูลภูก็บอกสิ
ข้อมูลไม่มีมาตามเขา
มีข้อมูลอะไรล่ะเขาให้ข้อมูลอะไรมาเราเขาบอกสิ คนที่ดูอยู่เขาจะได้รู้เขาจะได้มากัน
ไห เรื่องทั่วไปให้ไหว้ดอกบัว9ดอกถ้าพวกหนี้สินอะไรพวกนี้จะเป็นพวกกุหลาบสี
เขาขาย
เขาเรียกอะไรกุหลาบสีออกชมพู สีโอรส8 9 8 ถึง 9 ดอกจะปลดหนี้สิน
อันนี้คือขออะไร ปลดหนี้สิน ลองดิลองปลดหนี้สินหน่อยดิ ตอนนี้มีหนี้อยู่ประมาณล้านกว่าบาท จะปลดหนี้สิน
นมสดขึ้นไม่ได้นมสดต้องอยู่ข้างล่าง
นี่ อ๋อนี่ กุหลาบ9ดอกสีโอรสไหว้ปลดหนี้
ค่ะ
อันนี้ดอกบัว180เหรอ
ดอกกุหลาบ
นะคะ
180
พวงมาลัยขายร่ำรวย40 บาท
ดอกบัวนี่ 60 บาท
ดอกบัวการเงินการงานโชคลาภค่ะ60 บาท
60 บาทเขาคืออะไรมั่งพี่ดอกบัวนี่คือ
ดอกบัวไว้องค์เจดีย์
ไหว้องค์เจดีย์
ใช่เดินวน3 รอบ
อ๋อเพื่อขอพร
ขอพรเพื่อที่เราขอ
การงานพวกนี้
ถูกต้องดอกบัวเนี่ยได้เลยแล้วก็จะไหว้หลวงพ่อโตก่อน
หลวงพ่อโตอันนี้หลวงพ่อโตองค์เดียวกับหลวงพ่อโตวังพีป่ะหรือคนละองค์
คนละองค์คนละองค์อ๋อนี้ขององค์พระประโทนเขา
คนละองค์ใช่ป่ะ อ๋อ
องค์พระโทน
แล้วดอกกุหลาบนี่ดอกกุหลาบนี่เพื่อ
เราจะไหว้ได้ทั้งนอกแล้วก็ไหว้หลวงพ่อโตก็ได้
ดอกกุหลาบนี่คือปนอันนี้ดอกกุหลาบไหว้กับใครไหว้องค์
ไหว้หลวงพ่อโตก็ได้เราจะไหว้ข้างบนก็ได้
ไหว้หลวงพ่อโต
เจดีย์ก็ได้
เจดีย์ก็ได้หมดเลย
คือวิธีไหว้ก็คือเขามีวิธีบอกอยู่ใช่ไหม
ใช่เนี่ยที่ผมอ่านได้เลยอ่านได้เลยใช่
อ๋อนี่คือวิธีใช่ป่ะ อ๋อนี่พี่เขามีใบปลิวให้ท่องนะครับนี่คำแนะนำคำแนะนำ
ผมมีให้ท่อง
ดูก่อนได้นะคะ
เอาไป ลองไปไหว้ดูไป
เอาหรือเปล่า
ก่อนได้นะคะ
อ๋อแต่ละรอบก็ท่องไม่เหมือนกันใช่ป่ะ
ใช่ค่ะก็อีติปิโสรอบอย่างเงี้ยค่ะ จนครบ
อ๋อ3รอบคือรอบแรกท่องนี้รอบ 2 ท่องนี้รอบ3ท่องนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
ครบ3 รอบอะ
ตามใบแนะนำโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่คือใบแนะนำนะครับ ตรงนี้รับธูปเทียนใช่ไหม
ไม่กำลังฟังอยู่ว่าเขาไหว้อะไร ที่มันมีกระแสเพราะ
คำแนะนำจากหมอผีเสาวรี
คือเขาเหมือนเป็นพวกหมอดูหรืออะไรสักอย่างไม่แน่ใจเหมือนกันลองไปตามเพจดู
อ๋อ อ่ะก็ดูแล้วผมปลดหนี้ปลดสินได้นะผม จะช่วยหมอผีประกาศ ว่าหมอผีแม่นจริง ไหนไปทางไหนอ่ะ
นี่ไหว้หลวงพ่อโต
ออกก่อนโน่นอ่ะเราต้องไปไหนก่อนอ่ะ
เดินจงกรมก่อนนะโยมนะ
อ๋อไปเดินก่อนนะไป
อย่าเพิ่งหยุดนะโยมนะสุดท้าย
อาจารย์ตอนนี้งงมากเลยครับไหว้พระก่อนเราค่อยจงกรมหรือจงกรมก่อนเราไหว้พระครับ
ไหว้พระก่อนครับรอบห้องพระวัดต้องไหว้พระก่อนนะครับ
ไหว้พระ แล้วก็เอาดอกไม้ไปเดินจงกรม
จ้าใช่ใช่ถูกต้องครับ
โอเคอาจารย์ครับผมครับ
ถูกต้องครับ ไหว้พระก่อนนะครับไหว้พระก่อนไหว้พระในอุโบสถทั้งสองหลังได้เลย เสร็จก่อนเรามีศีลมีธรรมบริสุทธิ์ค่อยมาเดินจงกรมไงจ้า
ไหนไหว้พระก่อนแล้วเอาดอกไม้ไปจงกรม ไปถามมาให้แล้ว
ตรงนี้จ้าหลวงพ่อใหญ่ก็ศักดิ์
ตอนนี้เราไปเดินรอบ เดินจงกรมขอพรรอบองค์พระประโทนนะครับ
ยังไม่จบเหรอ
ไป นี่ครับ ผมมาเจอ ก๋วยเตี๋ยวโบราณ
ไปก๋วยเตี๋ยว
อยู่ด้านข้าง เจดีย์ เจดีย์องค์พระประโทนเนี่ยนะด้านหลังองค์พระประโทนอยู่ด้านหลังผมเนี่ย นี่ชื่ออะไรนะ ไอโซยเตี๋ยว ผมไม่รู้ว่าเขาขายที่นี่ประจำหรือเปล่า แต่ มันเป็นก๋วยเตี๋ยว น้ำใสโบราณ ผมไม่ได้กินนานมากแล้วก๋วยเตี๋ยวแบบนี้แต่ว่า มันผิดสูตรโบราณนี่ตรงที่ว่ามันเป็นหมูแดงถ้าเกิดว่าเป็นโบราณจริงๆอ่ะมันจะเป็นหมู
กำลังมองตาอยู่
เป็นหมูธรรมดาเป็นหมูธรรมดา
นี่ค่ะมีแล้ว
มันไม่ใช่
ใช่ใช่
เนี่ยแม่นี่ไง
ซื้อมาแล้วอ่ะ
ระหว่างผมทำคลิปอยู่ก็จะมีคนนู้นคนนี้มาขายเนี่ย มา ตัดผมหมดเลยดูเนี่ย
แม่ก็ใจดี
ดู
ไหนแล้วเต๋อะ
ไม่
รอดูอยู่นะให้เขาเดินมานี่
มาตัดฟุตผมหมดเลยไม่ได้มีความเกรงใจกันเลยคุณก็ดูเดี๋ยวสดเรียวแค่ไหนคุณดูดิ นี่ก็มาขายหวยขายอะไรดูดิเนี่ยผมก็ทำฟุตของผมอยู่เนี่ยก็ไม่ได้ความเกรงใจผมเลยดูดิมีเลขอะไร
นู่นหาเสื้อดำนู่นลงมา
เมื่อ กี้ก็มาขายกล้วยดูแล้วผมก็รีวิวก๋วยเตี๋ยวอยู่เนี่ยโคตรเรียวเลยชอบ นี่ครับ
นู่นทางหลังนู่น
ก๋วยเตี๋ยวโบราณนี่โบราณจริง
เวลา
นี่โบราณจริงครับนี่อันนี้ต้มยำ
คิวเดินไปดูตาด้วยลูก ให้เขาเดินมาทางนี้
ต้องมาลองโดน
เขาไปรอที่รถแล้วอ่ะ
ดูครับมาลองโดนกันดู
ไม่พอ
นี่ครับ มันเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ผมเคยกินเด็กๆตอนเด็กๆจริงๆนะครับ
ตั้งแต่วันนี้เลยก่อน
มันเป็นที่กินตอนเด็กๆมันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ก๋วยเตี๋ยวน้ำแบบนี้ น้ำใสก็จะใส่หมูสับอย่างเงี้ย โคตรโดนอ่ะ เนี่ยนะไอ้ซอยเตี๋ยวนะครับอยู่ข้าง องค์พระประโทนนะครับ ถ้าเขามาทุกวันก็ลองมาโดนดูครับพอดีตอนนี้องค์พระประโทนกำลังฮิต จริงๆอยู่ใกล้ๆผ่านประจำแต่ไม่เข้า มาเข้าตอนฮิต นี่อะไรนะ หมอผีอะไรนะ
สาวลี
หมอผีเสาวรี นะครับเขามารีวิว แล้วคนเนี้ยน่ะ
ไม่ใช่เขามารีวิวเขาอะไร
เขาอะไรนะ
เสริมดวง
เขามาดูเสริมดวงเหรอเขามาที่นี่เหรอเนี่ยแล้วคนเนี้ยครับเนี่ยนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เนี่ยเขาไปดูแล้วก็ชวนมาแต่ถามว่าบ้านเขาอยู่ไหนบ้านเขาอยู่นครปฐม องค์พระก็ไปประจำอันนี้ก็อยู่ใกล้ๆองค์พระแต่ไม่ไป
คิวไม่ไป
มาตอนเนี้ยมาตอนดัง
กูบอกให้มันไป
ไหม
น้อยหงายท้อง
เรียบร้อยเกลี้ยงอร่อยมากดู ไม่เหลือ อร่อยจริง
ใช้ได้เลยก๋วยเตี๋ยวโบราณ
เป็นรถแบบนี้นะครับนี่ พี่มาขายประจำป่ะครับ
อยู่ที่นี่อยู่แล้วครับ
อยู่ที่นี่อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ครับเจ้าของขายเองนะครับบนรถ
ชามที่ห้าครับ
พี่เขามาประจำนะครับ อร่อยจริงครับร้านนี้โบราณจริง ทำบนรถ
รสชาติพอใช้ได้ครับพี่
เฮ้ยพี่อร่อยจริงผมไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวโบราณแบบนี้มานานมากแล้ว
ครับ
ผมก็เลยทำคลิปดีกว่าเดินมา
ขอบคุณมากเลยครับ
ก็คือขายประจำนะพี่
อยู่ที่นี่อยู่วัดอยู่แล้วครับ
อ๋ออยู่ที่วัดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
วันธรรมดาคนเยอะป่ะพี่
เยอะครับ
เยอะเหมือนกันเหรอ
ใช่ครับ
ช่วงนี้เยอะขึ้นป่ะ
ช่วงนี้เยอะขึ้นกว่าเดิมครับ
ใช่ป่ะเห็นมันมีรีวิวไอ้อะไรนะใครไปมา
ใช่ครับ
โอเคใครมาแล้วก็เนี่ยอยู่ข้างเจดีย์เลยครับ
รีวิวหมอผีเสาวดี
นั่นแหละ แฟนอยู่สาย7ไม่เคยมาผ่านก็จะเข้าก็ไม่ได้เข้าพอไปเจอรีวิวชวนมาซะงั้น <laughs> โอเค ใครมาก็ลองมากินนะครับ
ข่าวมากครับ
ก๋วยเตี๋ยว ไอ้ซอยเตี๋ยว
ครับผม
โอเคครับ มีติมโบราณขายด้วยครับนี่
โอ้โหเปิดฝาให้เลย
น่ะมันล้วงยากเปิดให้ตั้งแต่แรกก็ดีแล้ว อ๋อนี่เหรอนี่ตัวเท่าไหร่
ตัวละ10 บาท
10 บาทเอาแท่งอ่ะอยากเอาแท่งดีกว่า
โอ้ยล้นล้นล้น
ฮะ
เอาแท่งดีกว่าเอาโคราชแท่งดีกว่ากินง่ายหน่อยยังบอกกูสาเปิดฝาให้ เดี๋ยวจะเอาแท่งอีก ไหนมีป่ะโคราชแท่ง
มี
เอาโคราชแท่ง เนี่ย เลือกดูเอาอะไรเด็ก
อ่ะโคราชเพชร
นี่อันเท่าไหร่
12 บาท
10 บาทเหมือนกันนี่ยักษ์คู่ป่ะเนี่ย
อะไร
เอาเปล่า
เอาทุเรียนนะลุง
ทุเรียน
ไอติมตัดเหรอ
ไม่
ทุเรียนเผือก
เอาทุเรียน
ทุเรียน
เท่าไหร่
10 บาท
10 บาทนี่เท่าไหร่นี่ก็10 บาทเหรอ
12
12เป็นเท่าไหร่
2 บาท
ไม่มีเศษตังค์เดี๋ยวลดได้ไหมเนี่ย
ลดได้
<laughs>
ลุงของ
ลดได้
กูเข็นมาตั้งไกลให้กูลดราคาให้อีก
20 บาทก็พอ
ไม่เป็นไรลุงเดี๋ยวแกค่าเหนื่อยลุงอีก2 บาท
อันนี้ลุง
เอามีแล้วเหรอ
เออแจ๋วเลย
มีแล้วก็ไม่ให้ คิวไม่กินเหรอ ฮะ กินเปล่า